5 เทคนิคการสร้างผู้ติดตามในเพจนะคะมิ้นติ๊กต๊อกทีวีวันนี้มิ้นเอาวิธีง่ายๆของการสร้างเพจมาให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่กำลังปั้นเพจอยู่ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ 1. เพิ่มหน้าปกให้น่าสนใจนะคะแล้วทำภาพหน้าปกสื่อให้ถึงสิ่งที่คุณจะทำในเพจนั้นๆนะคะ หลังจากที่เราได้เพจแล้วก็หน้าปกที่สวยแล้วเราก็ 2 ก็คือเชิญเพื่อนให้มาติดตามเพจของเรา ขอให้เป็นเพื่อนที่เขาสนใจด้านเดียวกันกับเพจของคุณที่ทำอยู่จะดีมากๆเลยนะคะ 3 ก็คือแชร์ลิงก์ของคุณนะคะ ไปยังช่องทางต่างๆ ทุกๆ แพลตฟอร์มนะคะ ลงที่กลุ่มเป้าหมายทุกๆ กลุ่มนะคะ ยังมีกลุ่มสาธารณะที่เขาสนใจด้านเกี่ยวกับการปั้นช่องอยู่นะคะ 4 ก็คือลงคอนเทนต์ทุกๆ วันอย่างสม่ำเสมอ ขอให้เป็นคอนเทนต์คุณภาพด้วยนะคะ สลับเป็นรูปภาพคำคม อัลบั้มคอนเทนต์วิดีโอไลฟ์สดรีวิวนะคะ ขอให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำอย่างที่ 5 ก็คือยิงโฆษณานั่นเองนะคะ ใครที่ยังสนใจมากกว่านี้ลองติดตามมิ้นได้นะคะ มิ้นจะมาเพิ่มความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ